สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องระพี EP ที่ 227 ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 นะคะพี่ๆขาเช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาเย็นนี้ 1 ชุด 40 รายการเปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ค่ะ 1 องค์ 200 บาทค่ะ 2 องค์ 300 บาทนะคะพี่ๆขาชอบรายการไหนนะคะ โทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะได้ที่เบอร์นี้นะพี่นะ 099 ค่ะ 0841561 ค่ะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาค่ะ 099 ค่ะ 0841561 นะคะพี่ๆค่ะโอเคค่ะพี่ๆก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพี 1 วันมา 2 รอบนะคะพี่ๆค่ะรอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะพี่ๆค่ะฝากพี่ๆติดตามน้องระพีไว้ด้วยค่ะ ขออนุญาตรายการที่1นะคะพี่ขาเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะพี่ขา เตารีดหลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะพี่ขา เก่านะพี่นะเก่าสวยค่ะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาเก่าสวยเปิดให้พี่ๆที่200 บาทนะคะสำหรับรายการที่1เตารีดหลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะ รายการที่2ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะพี่ขาเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขาปี 2517 ค่ะพี่ขา เป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะพี่นะหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี 2517 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการนะคะพี่ขาชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะโทรทักไลน์ได้เลยค่ะพี่ขารายการที่2ผ่านนะคะพี่ขารายการที่3เป็นพระกิ่งเก่าค่ะพี่ขา เป็นพระกิ่งเก่านะพี่นะ ก้นมีรอยจานนะคะพี่ขา พระกิ่งเก่าก้นมีรอยจานนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนะเก่าสวยเปิดที่200 บาทค่ะ รายการที่4นะคะพี่ขา4จะเป็นเหรียญขออภัยค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขา 4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะเก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่4นะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะ รายการที่5เป็นพระผงขุดสะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ขา พระผงขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่6เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่ขา อุดผงด้านบนนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่7นะคะพี่ขาเป็นพระกุเนื้อดินนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมเก่าค่ะ พร้อมการเลี่ยมพลาสติกนะพี่นะเก่าๆค่ะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่8นะคะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ขา เหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขา ปี 2519 นะคะ พ่อเปิ่นวัดบางพระ กราบขอโทษขออภัยพี่ๆค่ะพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ขา รายการที่9นะคะพี่ขา9เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์สมาธินะคะ เปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะรายการที่10เป็นพระมเหสวนเนื้อชินเก่าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ พระมเหสวนรายการที่10นะพี่ๆนะ11ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะคะพี่นะ เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมพ.ศ. 2484ค่ะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ200บาทนะคะพี่ขารายการที่12เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าค่ะ พระผงสุพรรณนะคะพี่ขาเป็นเนื้อดินเก่านะคะ เปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ13เป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาซุ้มกอเนื้อดินเผาเก่าค่ะ14ค่ะพี่ขาเป็นซุ้มกออีกหนึ่งองค์ค่ะพี่ขา15นะคะพี่ขาเป็น แผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาลงยาพร้อมเลี่ยมนะคะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ รายการที่16เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะพี่ขา 17นะคะพี่ขาเป็นขุนแผนใบพุทราเนื้อดินค่ะพี่ขา18นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาเป็นหล่อสามเหลี่ยมนะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ19เป็นพระเปิมเนื้อดินนะคะพี่ขา พระเปิมเนื้อดินเก่าค่ะ รายการที่20นะคะพี่ขา20จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มค่ะ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ขา ด้านหลังเขียนว่าฉลองคล้ายวันเกิดปี 2521 นะคะพี่ขา อายุ 93 ค่ะพี่ขา อายุ 93 ปี พ.ศ. 2521 นะคะพี่ขาราบยศพูน ราบยศเพิ่มพูนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะรายการที่ 20 ค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ขา 21 นะคะพี่ขาเป็นเสือหล่อค่ะ เสือหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่ขามาในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ เป็นเสือหล่อนะคะพี่ขาเสือหล่อเนื้อทองผสมค่ะ พร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ22เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ23นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าอีกหนึ่งองค์ค่ะ เก่าสวยนะพี่ๆนะเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาสมเด็จเก่ารายการที่23ค่ะ24เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะ25เป็นสมเด็จปกโพเก่าค่ะ เก่าสวยนะพี่นะ เปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ26เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขา ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่27ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ขา พระปิดตาเนื้อผงด้านหน้าเหมือนเป็นทาบรอนนะคะพี่ขา เก่านะพี่นะ28นะคะพี่ขา28เป็นเหรียญหลวงปู่หยอดนะคะพี่ขา มีตอกโค้ดนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่หยอดมีเป็นตอกโค้ดนะคะพี่ขา ปู่หยอดรุ่นปลอดโลกนะคะพี่ขา ปี 2535 นะคะ วัดแก้วเจริญนะคะพี่ขา รายการที่ 29 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแววนะคะพี่ขา พ่อแวววัดคลองคูนะพี่นะพร้อมเลี่ยมเก่าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ30นะคะพี่ขา30จะเป็นขุนแผนหลวงพ่อรวยนะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขาด้านหลังยันชัดเจนหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ31นะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่ขาหูเชื่อมนะคะ32ค่ะพี่ขาเป็นพระเนื้อดินพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะพี่ขา พระเนื้อดินพระเจ้าห้าพระองค์นะคะพี่ขา ของหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่33เป็นพระขุสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ รายการที่34นะคะพี่ขานางพญาเก่าค่ะ 35เป็นนางพญาเก่าอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ขา พร้อมเลี่ยมนะพี่นะ36เป็นนางพญาพายคู่ค่ะ37นะคะพี่ขาเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ38นะคะพี่ขาเป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่วัดหงส์ค่ะ39เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ40ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลาค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังยันชัดเจนนะพี่นะ พระปิดตารุ่นปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลาค่ะ ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะพี่ๆขาน้องระพีค่ะลงครบทุก40 รายการแล้ว พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันมานะคะพี่ขาได้ที่เบอร์นี้ค่ะ 0990841561 ค่ะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาค่ะพี่ขา 099 ค่ะ 0841561 นะคะพี่ๆนะโอเคค่ะพี่ขาสำหรับเย็นนี้วันนี้น้องระพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่นะพบกันใหม่ค่ะพี่ขา วันพรุ่งนี้เช้านะคะพี่นะสวัสดีค่ะ